พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าความตายนี้ไม่รับประกันให้กับใคร พรุ่งนี้อาจตายก็ได้ เย็นนี้อาจตายก็ได้ ไม่มีความแน่นอน ดังนั้นอย่ามัวเพลิน บางทีเราคิดปรุงแต่งวันนี้วันโน้น เดือนนั้นเดือนนี้จะทำอย่างนั้นจะทำอย่างนี้ แต่ถ้าวันนี้เราตายทุกอย่างจบเลย อย่างน้อยคุณเอาตัวเองเป็นอริยะก่อน เป็นโสดาบัน หรือสร้างเหตุในการเป็นโสดาบัน การที่พระพุทธเจ้ารับประกันว่า ภพหน้าบรรลุธรรมแน่นอนคืออะไร ฟังคำตถาคตเนืองๆจนคล่องปากขึ้นใจ แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น คุณต้องฟังบ่อยๆ แล้วมันจะพูดตามได้ แล้วถ้านึกในใจนึกได้ แล้วจะแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ คือเข้าใจ สี่เหตุปัจจัยนี้ถึงคุณจะไม่ได้เป็นโสดาบัน พระพุทธเจ้ารับประกัน ต่อให้ขาดสติเวลาตาย คนคนนั้นก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดา แล้วในภพของเทวดาเขาจะบรรลุธรรม